สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางฮานอยสามนอยสี่นอยเช่นเคยนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้าพี่น้องจ้าก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่สิบสามนะคะ เราก็มาสรุปของวันที่สิบสองกันก่อนนะคะว่า แนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะ เข้าก็คือเข้านะจ๊ะหลุดก็คือหลุดนะจ๊ะ มาลุ้นรอบเฉพาะกิจกันก่อนเลยนะคะ เฉพาะกิจนะคะเก้าหนึ่งสี่นะคะ แล้วก็แปดห้านะคะ แปดห้านะคะแปดมีนะคะแปดมีห้ามีนะคะก็แปดห้าห้าแปดตัวเน้นตัวเจาะตัวอัดเลยนะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่โชคดีนะคะ สำหรับท่านไหนที่ยังไม่โชคดีก็รอลุ้น ในรอบต่อๆไปนะคะก็ มีให้ลุ้นทุกวันนะคะบางวันนี้อาจจะไม่ใช่วันของเรานะคะวันพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันของเราบ้าง อาจจะเฮงๆปังๆเด้งๆนะคะ ก็แอดก็เพิ่งมาสังเกตนะคะเพิ่งมาสังเกตนะจ๊ะ สำหรับชุดวินชุดนี้นะคะ ถ้าใครสังเกตนะคะ เข้า ลุ้น หุ้นได้นะคะ เข้าทั้งนิเค แล้วก็จีนนะคะ ฮั่งเส็ง มีลุ้นนะคะสามสามหุ้นนี้ลุ้นได้นะคะชุดวัดสูตรชุดวินชุดนี้นะคะ ก็มี พี่น้อง เอฟ ซี เราบางท่านบอกเข้าบ่อยมากบ่อยมากเกือบทุกวัน ลุ้นได้ตั้งแต่หุ้นนิเคเลยนะคะ นิเควันนี้ก็มา สองสามนะคะคู่นี้เลยนิเค อันนี้เข้านี้เลยนะคะรอบเช้าเลย แล้วก็คู่นี้ก็เข้าจีนนะคะ ไปลุ้นได้นะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบหุ้นนะคะ เข้าเกือบทุกวัน ถ้าเจอแล้วก็จอดไม่ต้องตามนะจ๊ะ เพราะว่าไม่ได้เจอทุกหุ้นนะคะเจอเป็นบางหุ้นถ้านี้มาแล้วก็ไม่ต้องตามแต่ถ้ายังไม่เจอ อีกสองหุ้น ตามเจอแน่นอนจ้ะ จีนมาสองรอบนะคะสามแปดแปดสาม สามแปด สามแปด สองรอบเลยนะคะจีนสองรอบเลย สำหรับของวันที่สิบสองนะคะ นี่เข้าแปดแปดด้วยเนาะนี่ด้วย อันนี้ก็เข้านี้นะคะเบิ้ล นี่เข้าบนล่างนะคะนี่เข้าบนล่างจีนก็เข้าเช้ากับบ่าย ลุ้นได้นะคะสำหรับท่านไหนที่ลุ้นหุ้นนะคะนี่เอาชุดนี้ เอาชุดนี้ไปลุ้นได้เลยนะคะ ก็เข้าแปดห้านะคะ สำหรับฮานอยของเรานะคะ ไปดูที่รอบพิเศษนะคะรอบพิเศษนะคะเจ็ดศูนย์หนึ่งนะจ๊ะแล้วก็หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งก็ไม่มีหนึ่งเก้าก็ไม่มีวันนี้รู้สึกว่า เข้าหุ้นเยอะนะคะเข้าหุ้นเยอะวันนี้ฮานอยคงจะมาคู่เดียวหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวไปตามลุ้นกันต่อในรอบปกตินะคะ หกหนึ่งแปดนะคะแล้วก็ศูนย์เก้านะคะ แปดมีหนึ่งไม่มีมีแต่เจ็ดพี่น้อง แล้วก็ศูนย์เก้า จุดปุ๊ดเลยนะคะมาแต่ตัวเด่นนะคะมาแต่ตัว ตัวเด่นแปดนะคะ มาแต่ตัวเด่นแปด มาดูที่รอบ วี ไอ พี นะคะรอบ วี ไอ พี แปดเจ็ดสี่นะคะแล้วก็ศูนย์ศูนย์แอดไม่ได้กันเบิ้ลศูนย์ศูนย์ให้เลย เลยไม่ได้ศูนย์ศูนย์กันเลยนะคะวันนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะ พรุ่งนี้ก็เบิ้ลก็มีลุ้นนะคะวันวันที่สิบสามก็มีลุ้นนะคะสำหรับเบิ้ลนะคะ ก็กันไว้ดีกว่าแก้นะคะ มีสิทธิ์จะมาเหมือนกันนะคะแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะสำหรับแนวทางเบิ้ลเรา เอาคู่เน้นๆที่เราชอบแล้วก็ เอาคู่ที่เราชอบนะคะ เอาคู่ที่เราชื่นชอบจริงๆนะคะก็พอเนาะ ก็ถ้าสำหรับสายวิ่งสายรูดก็ เม็ดเดียวหรือว่าชุดฟันของเรานะคะก็ตัวเด่นมีแค่สองตัวเท่านั้นนะคะวิ่งรูดปื๊ดรูดปื๊ดได้เลยนะคะหรือว่าใครจะชอบชุดวินชุดวินนี่ก็มา มาสี่วันหลุดไปวันหนึ่งก็วันนี้ก็กลับมาแล้วนะคะเพราะว่าเราลุ้นสี่น้อยนะคะ ลุ้นสี่น้อยลุ้นสี่น้อยนะคะ ก็วันนี้สำหรับท่านไหนที่โชคดีนะคะในรอบเฉพาะกิจเนาะและบางท่านก็ บางท่านก็ได้รอบ ได้หุ้นไปด้วยเนาะบางท่านเอาไปลุ้นหุ้นนะคะก็ยินดีด้วยนะคะก็ วันนี้ วันนี้ก็ ก็ขอบคุณนะคะน้ำใจงามๆจากพี่น้อง เอฟ ซี เราได้ ฝากค่ากาแฟค่า กาแฟค่าขนมมาให้เป็นน้ำใจนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะ ถึงจะไม่มากก็เป็นน้ำใจที่งดงามมากๆนะคะก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะก็ขอให้ เฮงๆปังๆมีโชคมีลาภกัน ทุกๆวันนะคะ ก็ ขอให้ได้กลับไปเป็นหมื่นๆแสนๆล้านๆไปเลยนะคะ ขอให้ปังๆกันทุกคนนะจ๊ะ ก็ไปตามต่อในงวดวันที่สิบสามกันเลยนะคะ สิบสามเดือนสิบนะคะปีหกสี่นะคะกับฮานอยนะคะ ฮานอยสามนอยจ้า สี่นอยนะคะอ่าเฉพาะกิจด้วยลุ้นได้นะคะ ใครที่ชอบเฉพาะกิจนี่ ตามได้เลย เน้นๆที่เอาสองตัวบนล่างนะจ๊ะสามตัวแอดอยาก ยังหาชุดสามตัวไม่ได้เลยพี่น้อง ชุดจับวินนะคะ ยังหาหลักร้อยไม่ได้เลยช่วงนี้ ช่วงที่แอดยังไม่ลงให้นะคะแอดคำนวณไว้ เข้าสามตัวนะคะ พอแอดเอามาลงจริงๆเข้าสองตัวก็ยังโอเคนะคะที่ยังเข้าดีกว่าไม่เข้าเลยนะคะเข้าทุกวันก็ยินดี ดีใจกับพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะคะ แค่ได้ สองตัวบนล่างก็ โอเคแล้วนะคะ ชุดจับวินของเราวันนี้นะคะก็จะมี มีหนึ่งมีสองมีสามนะคะ มีแปด มีเก้ามีหกเน้นๆที่ขอบตารางเหมือนเดิม สามารถจับวินจับวิ่งจับรูดก็แล้วแต่ชื่นชอบนะคะแอดก็จะจับให้ทุกคู่เหมือนเดิมนะจ๊ะ ชอบค่อยตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะจ๊ะไม่ว่ากันนะคะ หนึ่งสองนะคะหนึ่งสามหนึ่งแปดอ่าหนึ่งแปดมาแล้วก็ไม่แน่นะคะ วันที่สิบสิบสามมาหนึ่งแปดรอบไหนรอบปกติใช่ไหมดีไม่ดีอาจจะไปอยู่ วี ไอ พี หรือว่าเฉพาะกิจ หรือไม่ก็พิเศษอ่า เป็นไปได้นะคะ หนึ่งเก้าอ่าได้ตัวเก่าพี่น้องหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าอาจจะไปอยู่รอบถัดไปก็เป็นไปได้เนาะ สำหรับชุดจับวินนะคะก็เป็นไปได้ทุกนอยเลยนะคะ แล้วก็หนึ่งหก สองสาม สองแปด สองเก้า สองหกนะคะ สามแปด สามเก้า สามหก แปดเก้านะคะแปดหกแล้วก็เก้าหกนะคะ อ่า อันนี้บวกรวมให้เลยใครที่ลุ้นหุ้นนะคะหุ้นก็ถ้าใครชอบนะคะก็ นี่ก็ได้นะคะ จีนก็ได้ ถ้าเจอแล้วก็ไม่ต้องตามนะคะอ่า เช้าบ่ายไปเลย เพราะว่า ถ้าเราเน้นแต่เช้าบางทีอาจจะมาบ่ายนะคะบางทีเน้นบ่ายอาจจะมาเช้า มาบ่อยมาบ่อยแอดไปดูสถิติแล้วมาเกือบทุกวันมาเกือบทุกวัน กันเบิ้ลเนาะลืมกันเบิ้ล ชอบค่อยตามนะจ๊ะเบิ้ลไม่ชอบก็ผ่านนะจ๊ะเบิ้ล กันไว้ดีกว่าแก้หกหกกับเก้าเก้านี่ตัวเดียวกันก็เลยให้แปลให้เลยนะคะ เจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งก็แปลให้เลยแล้วก็ ห้าห้านะคะเอาแค่นี้พอนะคะ ก็สำหรับตัวที่ชอบนะคะ ที่ชอบก็จะมีหกเก้าหกนะคะ หกหนึ่งหนึ่งหก หกสองสองหกนะคะ แปดเก้า แปดหกนี่ก็มาบ่อยนะคะ อืมมาแล้วก็มาอีกได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็ลุ้นๆนะคะ ก็เน้นแค่นี้พอนะคะชอบค่อยตามนะจ๊ะ สองสามนี่ก็มาบ่อย ก็สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้จ้าก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ